สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตเรื่องของ ท้องนะคะ ว่าตอนนี้เราเข้า 23 วีคแล้วนะคะ แล้วก็ในสัปดาห์หน้าจะเป็น 24 วีค ซึ่งเป็นวันที่หมอนัดนะคะ หลังจากที่เรามีการลงคลิปในช่อง Sunday Sunday ไปนะคะ ตั้งแต่ตอนอายุครรภ์ 19 วีคนะคะ ตอนนั้นคุณหมอก็แจ้งว่า เด็กครบ 32 แล้วนะคะ ในส่วนของการตรวจโครโมโซมเราก็ทราบแล้วว่าลูกในท้องของเรานะคะ เป็นผู้หญิงนะคะ แต่ว่าอันนี้เราก็ไม่ได้แบบ 100% แต่คุณหมอบอกว่าน่าจะ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ได้นะคะ น้องซอนดีใจมากที่ได้น้องสาวนะคะ ปรบมือให้หน่อยค่ะ เย้ แต่ไม่รู้ว่าคุณแจซอนจะดีใจหรือเปล่านะคะ ทีนี้มาท้องเนี่ย ท้องนี้นะคะ ท้องค่อนข้างใหญ่ น้ำหนักขึ้นมา 8 โลแล้วก็ รอบเอวอะค่ะ อยู่ที่ประมาณ 38 นิ้วนะคะ ตอนสมัยน้องซอนน่าจะเล็กกว่านี้นิดนึง แต่ว่าตอนนั้นน้ำหนักแรกแบบเริ่มท้องอะค่ะ ก็คือ 40 กิโล แต่พอมาท้องนี้นะคะ น้ำหนักเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 50 กิโล ซึ่งมันขึ้นมาแค่ 8 โล แต่รอบน้องซอนอะประมาณ 5-6 เดือนขึ้นมาประมาณเกือบ 60 โลเหมือนกันนะคะ จริงๆก็เท่าๆกันแหละ แต่ว่าเริ่มท้องอาจจะสมัยนั้นอาจจะยังเด็กอยู่ก็น้ำหนักยังน้อยอยู่นะคะ ทีนี้เรามาคุยเรื่องของอาการกันตั้งแต่ครั้งแรกเราไม่ได้ลงไม่เคยลง แต่อยู่ดีก็แบบลงไว้ดีกว่า เพื่อที่จะเอาไว้เป็นความทรงจำเอาไว้ให้ลูกดูนะคะว่าที่ผ่านมาตั้งแต่เริ่มตั้งครรภ์ตั้งแต่ยังไม่ได้รู้เลยว่าตัวเองท้อง คือท้องเนี้ย ยอมรับเลยว่าเราไม่ได้ตั้งใจที่แบบวางแผนที่จะมีนะคะ คือเขาน่าจะอยากมาแหละ คือเราได้งานแค่1เดือนนะคะ เขาก็มาโดยที่เราไม่รู้เลยว่าเราท้อง เพราะว่าตอนนั้นเรายังไปหาหมอ ยังไปหาหมอแล้วหมอก็ยังให้ยาปฏิชีวนะมาอยู่เลยนะคะ แล้วเราก็ได้มีการทานยาตรงนั้น พอเรารู้ว่าเราท้องคือเราตกใจมาก เราก็ไปฝากครรภ์ กับหมอที่ไปฝากน้องซ้อนนะคะ ซึ่งราคาแพงมากแม่
แต่ว่าดูได้นะคะ
แต่
มันดีมาก
จะบอกว่ายังไง จะบอกว่า อุปกรณ์ของคุณหมอค่ะ คือมัน
เขาดีมากนะคะ
ทันสมัยมาก ราคาก็คือเราไม่ได้เกี่ยงหรอก แต่จริงๆเราก็ไม่ได้แบบมีตังค์เยอะ คือเราเคยแท้งมาครั้งหนึ่งแล้ว เราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราไปคลินิกที่แบบเขาไม่ได้มีการตรวจในเรื่องของ ฟังเสียงหัวใจลูกตั้งแต่ที่เราตั้งครรภ์นะคะ คือเราไม่สบายใจ เราก็เลยยอมไปที่ที่ราคาแพง ซึ่งไป2ครั้งนี่ราคาแบบหมื่นเกือบหมื่นนะคะ ทีนี้มันดีตรงที่ว่าบริษัทของแฟนนะคะ ก็คือสามารถเบิกคืนได้ เราก็เลย ไปกันที่นู่นเลย แต่ว่าด้วยความที่เราทำงานจันทร์ถึงเสาร์ มันก็เลยทำให้ไม่สะดวกในเรื่องของการเดินทางด้วย แล้วก็ อาจจะเบิกคืนได้ไม่เต็มหน่วย แล้วก็เลยเปลี่ยนมาที่คลินิกที่อยู่ใกล้บ้านนะคะ ซึ่งพอเรารู้ว่าเราท้องประมาณ น่าจะ 11 วีคนะคะ
แม่กินขนมได้ไหม
ซึ่งมั่นใจแล้วแหละว่า
กินได้เหรอ
มี เขาแล้ว เราก็เลยย้ายคลินิกมาอยู่ที่คลินิกแห่งหนึ่งใกล้ๆสวนเสือนะคะ ซึ่งเราก็มีการฝากครรภ์ตั้งแต่ตอนนั้นมา ก็ได้เห็นพัฒนาการของลูกเรานะคะว่า เขาค่อนข้างที่จะเติบโตแล้วก็ เป็นไปตามเกณฑ์นะคะ ไม่ว่าจะน้ำหนัก แต่ส่วนน้ำหนักของคุณแม่เองนี่คือเกินเกณฑ์นะคะ ก็คือหนักเกินจนลูกสาวคนโตบอกว่าทำไมแม่อ้วนจังนะคะ เดี๋ยวจะตบเลยค่ะ ตบลูกเลยค่ะ ทีนี้ เดี๋ยวเราจะมีการ ถ่ายแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะเก็บไว้ให้เขาดู คือตั้งแต่คนแรกเราไม่เคยคิดว่าเราจะถ่ายเลย แต่คนเนี้ยเราอยากจะถ่ายเก็บไว้นะคะ ตอนนั้นหมอเขาให้เป็นยาแก้แพ้ค่ะมาให้ ก็จะดีหน่อยตรงที่ว่าพอกินเข้าไป แล้วก็ ง่วงนอนนะคะ แต่ว่าทุกวันที่ผ่านมาก็คือสามีแทบไม่ได้นอนเลย
อยากจะมีอะไร คนทิ้ง
เขาต้องแบบว่านวดให้เรา
อยากจะมีอะไร
ผ่านมาประมาณสัปดาห์ที่ 14อ่ะ คือเรารู้สึกว่าเราเริ่มกินอาหารได้แล้ว สัปดาห์ที่ 14 ก็จะประมาณ 3 เดือนกว่าจะ 4 เดือน ก็คือขึ้นมา 5 กิโลนะคะ พอหลังจากที่เราแบบไม่แพ้ไม่อะไร คือเราทานได้หมดทุกอย่างเลย พิซซ่าเราไม่ได้เคยชอบมาก่อน แล้วก็ทานได้หมดเลยนะคะ พอดีมันมีเพื่อนคนหนึ่งเขาก็แพ้เหมือนเราเลย ทีนี้มาพูดเรื่องของอาการแพ้ท้องเนี่ย มันมีปัญหากับงานเรามากเลย เพราะว่าเราค่อนข้างที่จะลาบ่อย แล้วก็ เราไปหาหมอคือหมอจะให้เราแอดมิด แต่ว่าเรามองว่าโอ้ไม่ต้องถึงขั้นแอดมิดหรอกงั้นเดี๋ยวกลับไปนอนที่บ้านหมอก็ให้หยุดไป2วัน แล้วเรากลับไปอีกคือความดันเราต่ำมาก คือเราไม่คิดมาก่อน เพราะเราคิดว่าเราเป็นคนแบบผาดโผนทำงาน ด้วยความที่เราทำงานในหน้างานที่เป็นแบบพวก
อิ่มแล้วค่ะ
จะต้องออกหน้างานตลอดเงี้ยค่ะ แล้วพอเราทำงานไม่ได้ เขาก็มองว่าทำไมถึงอยู่ดีๆทำงานไม่ได้ ทำไมอ่อนแออะไรเงี้ย แต่เราก็พยายามสู้นะ สู้ตลอดเลย จนสุดท้ายแล้ว อ้าวไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวก็ไม่ไหว ก็คุยกับสามีว่า ถ้าเกิดว่าเราไม่ผ่านโปรหรืออะไรแบบเนี้ย เธอจะเลี้ยงเราไหม เราก็มีการถามกันแล้วแหละ แฟนเรา อ๋อ ไม่ผ่านก็ไม่ผ่านอะไรเงี้ยค่ะ คือเอาลูกก่อนเนาะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วคุณแม่ก็ผ่านโปรแล้วนะคะ ตอนนี้ แล้วก็หลังจากที่เราทานอะไรได้แล้ว เรายังไม่ได้ลางานเลย คือช่วงนี้เป็นอะไรที่แบบดีมาก แบบเดินเหินสะดวกจะขึ้นชั้น4ชั้น5เดินในลาน60ไร่อะไรเงี้ย เราเดินสบายมาก แต่ว่าถ้าในอนาคตจะ6-7เดือนเราก็คงไม่เดินแล้ว เพราะว่าบริษัทเราเป็นประมาณแบบเป็นพวกทรานสปอร์ตอะค่ะ
เป็นแบบทรานสปอร์ตนะคะ
ก็คือจะมีพวกรถหัวลากอะไรเงี้ย
ก็จะมีพวกรถหัวลากนะ
ซึ่งมันอันตรายมากนะคะ
ซึ่งมันอันตรายมากเลยนะคะ
น้องซอนจะรู้จักเพราะว่าน้องซอนเคยไปแล้ว เคยสอน
แล้วก็ที่มันก็จะอันตรายนะคะ แล้วคนท้องก็จะไปยกของหนักๆไม่ได้นะคะ
จริงปะ
จริงค่ะ
รู้มาจากไหน
รู้สิคะ
แต่ประตูบ้านเรานะคะโอ้โหนึกว่าลูกจะหลุดออกมาเลยปิดเปิดยากมาก
ใช่ค่ะแล้ว
แล้วเราอยากเล่ามากเลยเราอยากเล่าเรื่องพ่อเธอมากเลย ตอนเนี้ยเขาไม่ง่วงนะเขาแกล้งนอนหลับเขากลัวเขาได้นวดให้เรา
ใช่ค่ะ
หัวดีมาก
แล้วจะบอกเลยนะคะพอ ได้ยินเสียงบอกว่าจะก็แค่พูดว่าจะ ก็แกล้งนอนหลับแล้วนะคะแกล้งเวียนหัวแกล้งนอนหลับค่ะ
<laughs> เออใช่บางวันก็แกล้งปวดท้อง
บางวันก็แกล้งปวดขี้บางทีก็
<laughs>
แกล้งปวดอะไรแบบนี้นะคะจน
ใช่
แม่หลับเลยค่ะ
ใช่แต่ตอนนี้
ไปเล่นโทรศัพท์ในห้องน้ำค่ะ
ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้เราแยกที่นอนใช่ปะพ่อกับหนูนอนข้างบน เตียงแม่นอนข้างล่างใช่ไหมเพราะว่ากลัวน้องซอนเตะน้องถูกไหมคะ เนี่ย
ใช่ค่ะ
พอมีลูกที่แบบเออเราจะมีอีกคนนึง
แล้วทีนี้นะคะใช่ไหมมันก็จะยกของหนักไม่ได้แล้วยิ่งอยู่โรงงาน safety ยิ่ง ไม่ปลอดภัยค่ะ
เออใช่พูดถูกหนูพูดถูกเออ
แล้วยกของหนักไม่ได้นะคะคนท้องเดี๋ยวจะแท้งค่ะ
ใช่เพราะว่าเราเคยมีอาการแท้งแล้วรอบนึงตั้งแต่น้องซอนตัวเล็กๆใช่ไหมคะจำได้ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้เราต้องดูแลน้องดีๆเพราะหลังจากนั้นเราจะไม่เดินลานและ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราจะพยายาม
นั่นแหละค่ะแล้วถ้าเดิ
ให้ตัวเองปลอดภัยที่สุด
นเยอะใช่ไหมคะมันก็จะร้อนหรือเป็นลมนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าถือของหนักก็จะทำให้แท้งได้
ใช่ค่ะทุกคน
ถ้าแบบว่า
อะไรคะ
ถ้าเราใช่ไหม
ห้ามเครียดด้วยห้ามเครียด
ถ้าเครียดต้องกินช็อกโกแลตค่ะ
แต่กินเยอะมันอ้วน บอกพ่อด้วยว่า
<laughs> อ้วนเป็นหมูได้นะคะ
บอกพ่อด้วยว่าอย่าทำให้แม่เครียด ขนาดวันนี้แม่ถามว่าวันอะไรพ่อตอบว่าวัน
อาทิตย์
แมวแมวแมวที่จริงมันคือวัน
จันทร์
วาเลนไทน์เถอะซอน ซึ่งพ่อบอกว่าเธอจะไปยึดติดทำไมเธอจะไปสอนลูกให้รู้จักทำไมวันวาเลนไทน์ เออเซ็งพ่อมากคือตั้งแต่คบกันไม่เคยมีนะคะวันวาเลนไทน์สำหรับ
ใช่ค่ะ แล้ วถ้าแบบ
พ่อของน้องซอน
ทำให้คนท้องเครียดนะคะก็จะแบบอารมณ์เสียแล้วจะทำให้แท้งได้ค่ะ
ใช่ค่ะโดยเฉพาะน้องซอนนะคะทำให้แม่เครียดทุกวันเลยค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะชอบคิดถึงแต่เพื่อนไม่รักแม่ตัวเอง เลิกเรียนปุ๊บ ไปเล่นกับเพื่อนได้ไหมแม่ทุกวัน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 แมนบอ
เวท
แมนค่ะค่ะ
แม่ หนูไม่ได้ไปเล่นกับ หนูไม่ได้ไปเล่นกับพี่พิมพ์กับแสนดีกับ
อ่ะโอเค ก็สรุปนะคะก็คือตั้งแต่
เดีย แบบนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวแม่ขอสรุปก่อนแม่ขอสรุปก่อนแล้วหนูปิดคลิปให้แม่โอเคไหม
ถ้าเราทำงานเยอะนะคะอาจจะทำให้เหนื่อยหรือแท้งได้ค่ะ
อ่ะจบเรื่องนี้ไปก่อนขอสรุปให้ฟังก่อนนะคะว่าตั้งแต่ที่เริ่มตั้งครรภ์ ลูกคนที่สองนะคะเอ้ย ท้องสามเนี่ยค่ะก็คือลูกคนที่สองอย่าเพิ่งค่ะขอแม่สรุปก่อน
ก็จะ
น้องซอนหยุดก่อน เออก็คือตั้งแต่ที่เริ่มตั้งครรภ์มาจนถึงประมาณ3 เดือนแรกแพ้หนักมากค่ะ แล้วหลังจากเดือน จะเดือนที่4อะค่ะ ก็คือทานอะไรได้ปกติ
อะไรวะ
ก็ไม่มีแท้งไม่มีอะไรไม่มีอาการเหนื่อยใดๆทั้งสิ้น ยกเว้นอ้วนแล้วปวดขานะคะ
เป็นอะไรอ่ะ
ซึ่ง
อ้วนขนาดนี้เลยเหรอ
เริ่ มเป็นตะคริว แล้วก็ ถามว่าลูกดิ้นตอนไหนลูกเริ่มดิ้นจริงๆเราเริ่มรู้สึกตั้งแต่ช่วง4เดือนแล้ว แต่ที่เรารู้สึกแบบเขาดิ้นแรงๆน่ะ ก็ประมาณ22สัปดาห์นะคะ เขาจะเริ่มแบบตึ๊ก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 แล้วก็ทุกครั้งที่เรากินนม ตื่นมาดื่มนมอะค่ะ ปกติเป็นคนที่ไม่กินนมเลยนะคะ แต่ว่าก็โดนบังคับด้วยแหละ ก็เลยดื่มวันละ1กล่องนะคะ อันเนี้ยจะรู้สึกเลยว่าเขาจะดิ้นตอนเช้า1กล่อง แล้วก็กินข้าวคือกินทุกอย่าง กินทุกอย่างจริง everything จิงกาเบลเลยนะคะ คือแบบไม่มีแพ้ไม่มีอะไรเลยทีเนี้ย ก็คือกินได้หมด เราก็เลยไม่ได้เลือกอาหารสักเท่าไหร่จริงๆ จริงๆเราตั้งใจว่าเราจะ เหมือนดูแลในเรื่องของโภชนาการของเรานะคะ ก็คือ ตั้งใจจะกินแบบที่เขากินแล้วมันไม่อ้วนนะคะ แต่มันไม่ไหวจริงๆ เพราะว่าจาก 1-3 เดือนที่เราแบบไม่ได้กินอะไรเลย มันโหยหามาก มันก็เลยทำให้เราจะต้องแบบกินเพื่อที่จะ ทดแทนในส่วนที่มันหายไปแล้วมันก็กลายเป็นน้ำหนักขึ้นมา 8 โลนี่แหละค่ะ ทุกๆคนสรุปแล้วนะคะ คุณแม่ก็ โอเคมากตอนนี้ไม่ได้มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นรวมถึงเรื่องงานนะคะ
นี่นะคะ
ก็ไม่ได้เครียดหรือว่าไม่ได้อะไรแล้ว เราก็มีปลงปล่อยวางด้วยเพราะว่าเราอายุก็เนี่ย30 กว่าปีแล้ว ผ่านอะไรอะไรมาเยอะแยะ ก็เลยทำให้แบบไม่ได้เครียดอะไรมากมาย ฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ที่กำลังท้อง เพราะว่ามีเพื่อนหลายๆคนทักมาถามแล้วว่า ตอนแพ้ท้องเป็นยังไงอะไรแบบไหน
ฝาก
เราก็จะบอกเขาตลอดว่า มันจะผ่านไปเอง เพราะตอนนั้นเราเครียดมาก จนเราคิดว่า ฉันต้องแพ้ไปจนถึงยันคลอด แต่ไม่ประมาณเดือนที่4เราจะผ่านมันไปได้ทั้งที่ เราถึงขั้นจะเข้าโรงพยาบาล แต่ว่าเราผ่านมันมาได้แล้วค่ะทุกคน ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวให้น้องซอนเป็นคนปิดคลิปแล้วกันค่ะ
ฝากกดไลค์ช่อง อีแม่
อี ลูก
ลูกสองนะคะ
ถ้าชอบ
ถ้าชอบกดไลค์เข้ามาเยอะๆเลยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆใต้ล่างนี้เลยค่ะ
อย่าลืมกด ติดตามนะคะ กด Subscribe
กดติดตามกด Subscribe คอมเมนต์ใต้ล่างนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายทุกค
บ๊ายบาย ขอบคุณมากค่ะ
น